สวัสดี FC ที่ติดตามช่องปูนาพาแลง มื้อนี้เฮาจะพาไปเบิ่งปูนาที่เอามาเฮ็ดปูดองนะครับพี่น้อง ซึ่งปูดองก็เป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งของคนไทย โดยเฉพาะคนอีสานเฮานี่ จะขาดปูดองบ่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีเมนูเมนูหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็คือส้มตำนะครับ ส้มตำปูดอง มันจะเป็นของคู่กันนะครับ เกิดจากปูมันหลายนะครับ สมัยก่อนเพิ่นก็เอาปูมาดองเกลือนะครับ เป็นการถนอมอาหาร เป็นการถนอมปูไว้ แต่กินเวลาหน้าแล้งช่วงที่บ่มีปูนานะครับ ก็พัฒนาต่อมาคือเอามาใส่ส้มตำ ซึ่งคนอีสานก็กินกันมาเป็นร้อยปีพันปีแล้วนะครับ ต่อมามันก็ได้แพร่กระจายไปทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ผู้ใดก็รู้จักปูดอง รู้จักส้มตำปูนะครับพี่น้อง ซึ่งมีช่วงหนึ่งนะครับ ปูนาขาดแคลน ปูดองก็บ่ได้เฮ็ดจากปูนานะครับพี่น้อง คือเฮ็ดจากปูสะแหมนะครับ เป็นปูชายเลน ซึ่งปูชายเลนก็สิอยู่ตามทะเลน้ำกร่อยนะครับ ระหว่างน้ำกร่อยน้ำจืด อยู่แถวภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ แพร่กระจายลงไปตามภาคใต้นะครับ ก็เกิดอีกอาชีพหนึ่งคือจับปูสะแหมมาขายนะครับ คนอีสานก็เอามาเฮ็ดปูดอง ใส่ส้มตำแทนปูนานะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับ ปูนาก็เริ่มกลับมามีตามท้องไฮ่ท้องนาหมู่เฮาแล้วนะครับ ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมา เพราะว่าหมู่เฮาพากันรณรงค์บ่ให้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ให้ใส่ปุ๋ยฆ่าหญ้า บ่ใส่ปุ๋ยฆ่าแมลงนะครับ เฮ็ดให้ปูนาตามท้องไฮ่ท้องนาเริ่มอุดมสมบูรณ์หาง่ายกันนะครับพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้เฮาจะพามาเบิ่งปูนานะครับ ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดปูดองขายกันนะครับ ที่เห็นอยู่ในกระปุกนี่นะครับ เฮาถามแม่ค้าผู้เพิ่นเฮ็ดปูดองขายนะครับ ปูประมาณ 4 ขีดนะครับพี่น้อง ขายอยู่กระปุกละ 50 บาทนะครับ เป็นปูนาจากธรรมชาติ ได้มาสดๆ ใหม่ๆ ปีนี้เลยนะครับพี่น้อง ซึ่งแม่ค้าที่เพิ่นรับซื้อจากชาวไร่ชาวนาที่เอาปูมาขาย เพิ่นรับซื้อกิโลละ 60 ถึง 70 บาทนะครับ ช่วงที่มีหลายนะครับ ราคาก็ลดลงเหลือ 45 บาท ถึง 3 โล 100 นะครับ มีช่วงหนึ่งกิโลละ 35 บาท ตอนนี้ก็เริ่มจะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ปลายเดือนตุลา ปูก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ราคาก็ถีบตัวขึ้นไปถึงกิโลละ 60 บาทถึง 70 บาท มาเฮ็ดปูดองขาย กระปุกหนึ่ง 50 บาทนะครับ กระปุกหนึ่งปูประมาณ 4 ขีดนะครับพี่น้อง บ่ถึงครึ่งกิโลนะครับ นี่เป็นราคาปูนาที่ทุกคนยังนิยมซื้อกินนะครับ บ่ถือว่าแพงนะครับ ถ้าผู้ใดว่าแพงก็จำเป็นต้องซื้อกินนะครับ เพราะว่าปูตามท้องไร่ท้องนามันหายากนะครับ หาได้ปีละเทื่อช่วงหน้าฝน อีกจักหน่อยเกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้ขุดปูนามาขายนะครับ ซึ่งช่วงนั้นราคาปูก็สิสูงขึ้นกว่านี้อีกนะครับพี่น้อง ซึ่งปูนาเดี๋ยวนี้นะครับ ประชาชนคนไทย โดยเฉพาะประเทศไทยเฮานี่ บริโภคปูนาปีละ 45 ล้านตัวนะครับพี่น้อง 45 ล้านตัวต่อปีนะครับ แต่ว่าเฮาหาได้ตามท้องไร่ท้องนา ผลิตกันได้ตามฟาร์มเลี้ยงปูนา ผลิตได้แค่ 25 ล้านตัวนะครับ อีก 20 ล้านตัวคือนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งปูนาก็ถือว่าขาดแคลนตลาด บ่พอที่คนบริโภคภายในประเทศเฮานะครับ ภายในประเทศไทยเฮานี่นะครับพี่น้อง ครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องปูนาพาแลง เฮาจะได้เฮ็ดคลิปดีๆ เพื่อสาระประโยชน์กับ FC ต่อไปนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ